สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ พี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำ random นะคะ ใช้ไพ่ ใช้ไพ่ Sexual นะคะ Sexual Magic Tarot นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอย่างสุดหัวใจ แล้วก็คิดถึงเรื่อง สิบแปด บวกเกี่ยวกับคุณด้วยนะคะ ใครก็ได้ที่มีความสัมพันธ์ที่เคยมีความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วแบบเรื่อง สิบแปด บวกนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หมอแจนไว้นะคะ เพื่อนๆที่รักทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบ General Reading นะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็นะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามนะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่อย่างสุดหัวใจเลยแบบเรื่อง สิบแปด บวก ใครรักและคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ แบบคลั่งคุณมากเลย พลังงาน Energy นะคะ ราศีดังต่อไปนี้คือคุณหรือเขาก็ได้นะคะ คุณหรือเขาราศีสิงห์ใครกำลังคลั่งรักคุณอยู่นะคะ Ace of Wands ราศีสิงห์อาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารหรือเปล่านะคะ หรือนะคะ ราศีสิงห์ก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นราศีสิงห์ก็ได้นะคะ เขาอาจจะมองคุณแบบแซ่บร้อนแรงจริงๆเลยนะคะ อึดอดทนนะคะ ควบคุม control ได้ดีนะคะ ไปไหนไม่ได้เลยคนคนนี้นะคะ ตกอยู่ใต้อำนาจนะคะ ความสัมพันธ์แบบ สิบแปด บวกกับคุณ ชาวราศีสิงห์นะคะ ไปโปรยเสน่ห์ใส่ใครไว้ หรือเขาคนนั้นอาจจะเป็นราศีสิงห์ก็ได้เช่นกันนะคะ เขาบอกว่าไปไหนไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้จ้านะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่อย่างมากเลยนะคะ อย่างสุดหัวใจคิดถึงความรักความสัมพันธ์ แบบ สิบแปด บวกกับคุณด้วย ไพ่ใบต่อไปนะคะ คนที่เป็นเพื่อนด้วยนะคะ คนที่เป็นเพื่อน อืม จะบอกว่าเพื่อนไหมอ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ คนที่เคยหายไปจากราศีสิงห์ก็ได้เช่นกันนะคะ ราศีสิงห์ ราศีตุล มันเหมือนว่าใครบางคนกำลังจะตัดสินใจที่กลับมาติดต่อสื่อสาร คนที่เคยไม่เข้าใจอ่ะ คนที่เคยไม่เข้าใจกันนะคะ จะกลับมางอนง้อขอคืนดีนะคะ อาจจะโทรมาหาคุณ ติดต่อสื่อสารมา มีพลังงานของไม่ได้บอกความรู้สึกจริงๆ เขาอาจจะติดใจ ติดอกติดใจ <laughs> นะคะ อาจจะอาจจะติดอกติดใจในความเสน่หาในความสัมพันธ์แบบ สิบแปด บวก ที่เคยโทรมาตอนกลางคืน ที่เคยมาหาคุณ อาจจะไม่ได้บอกความรู้สึกที่แท้จริง ราศีมีนและราศีมังกรนะคะ เดวิลนะคะ อาจจะไม่ได้เสน่หาอย่างเดียวอาจจะรักด้วยทั้งรักทั้งหลงนะคะ เขาบอกว่าคุณนี่แซ่บมาก The World นะคะ โลกใบนี้ไม่มีใครแทนที่คุณได้เลย ราศีสิงห์ ราศีตุลและราศีมังกรนะคะ ราศีมีน นัดเจอตอนกลางคืนนะคะ เป็นอะไรที่แบบ แซ่บจริงๆนะคะ คิดถึงคุณสุดหัวใจเลยเรื่อง ก็บอกในโลกใบนี้ไม่มีใครเก่งเท่าคุณเลยนะคะ อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบเก่งมากๆนะ มีอะไรที่แบบมีอาวุธที่ทรงพลัง มีอาวุธที่ทรงพลังนะคะ แสดงว่า เดวิลที่ถือนี่แสดงว่ามี energy ของความใหญ่โตมโหฬารของอะไรบางสิ่งบางอย่าง <laughs> ราศีมังกร ราศีสิงห์นะคะ เขาติดต่อ ถ้าเขาติดต่อสื่อสารมานะคะ คุณก็ทำไมคะ แบบเล่นตัวน่ะ เออ คนเล่นตัวนะคะ คุณบอกคุณเล่นตัว ฉันเล่นตัว ฉันสวยเลือกได้ ราศีมังกรกำลังคิดถึงคุณดูอยู่ด้วย หรือชาวราศีมังกรกำลังคิดถึงราศีสิงห์หรือราศีมีนหรือราศีตุลก็ได้เช่นกัน ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ของเขาหรือของคุณได้ทั้งหมดนะคะ ใครที่ เคยเงียบหายจากกันไปนะคะ มีเรื่องทะเลาะไม่เข้าใจกัน อยากจะติดต่อสื่อสาร อยากจะมามอบความรักให้ มีการแอบสืบแอบส่องคุณด้วยนะคะ หรือว่าติดต่อสื่อสารมาแล้วก็ได้แต่คุณยังเล่นตัวอยู่หรือเปล่า เขาบอกว่าคุณเป็นความสุขของเขา มีการซื้ออะไรมาปาร์ตี้ในห้องกันนะคะ ดื่มกินอะไรแบบนี้นะ ในอดีตที่ผ่านมา ตอนนี้กำลังอยากจะขอโอกาสแบบนั้นกลับคืนมา โอ้ย เคมีต่อใจดีเหลือเกินนะคะ เคมีตรงกันมากเลย เขาบอกว่า คือแบบคุณสองคนเข้ากันดีอะนะคะ ไพ่สองถ้วยนะคะ เป็นความสุข เขามีความสุขมาก เหมือนว่าการดื่มกินหรืออะไรที่อยู่ด้วยกันสองคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีแบบสุขแบบ มากมากกว่าที่เขาได้เจอกับคนอื่นนะคะ พวกคุณนั่นแหละที่มาชมคลิปนี้แหละนะคะ เคมีตรงกันเข้ากัน เขาบอกว่าถ้าเขาติดต่อสื่อสารมาหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้พวกคุณกำลังเล่นตัวอยู่ เขาบอกว่าอย่าให้ต้องใช้กำลังนะคะ เขากำลังรู้สึกเสียใจอยู่ อาจจะเป็นคำพูดหรือการกระทำของคุณที่ทำดูเหมือนห่างเหิน เขากำลังงอนง้ออยู่ เขาบอกเนี่ยตอนนี้มีความรู้สึกแบบว่าคิดถึงมากเลย King of Cup นะคะ มีความรู้สึกอย่างรุนแรง เขากำลังจะแอคชั่นมากๆเลยนะคะ เขาเสียใจนะ ถ้าเกิดว่าเขาติดต่อสื่อสารมาแล้ว คุณไม่ได้ ไม่ได้แบบเหมือนแบบ ทำท่าทีเฉยเมยกับเขานะคะ ใครบางคนแบบทำที่เฉย ทำท่าทีเฉยเมย หรืออาจจะใช้คำพูดว่าให้เขาเสียใจ เขาพยายามอยากจะแอคชั่น ขอโอกาสงอนง้อ ขอคืนดี ไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์ สิบแปด บวกอย่างเดียวนะคะ แต่เขาอาจจะรู้สึกตนเองว่าเขากำลังรักคุณนะคะ หลงเสน่ห์ อยากเป็นตัวจริงของคุณ ว้าว ให้ตายเถอะราศีเมษกับราศีพฤษภนะคะ เขาบอกว่าอยากเรียนรู้คุณให้มากกว่านี้ อยากเป็นตัวจริงของคุณ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ เขาอยากจะเป็นคนที่ดี มีพลังงานราศีกรกฎ ราศีกรกฎ ราศีพฤษภ และราศีเมษนะคะ ใครบางคนที่บล็อกไปแล้วอาจจะไม่ได้รับการติดต่อสื่อสาร เขาคนที่อยากส่งข้อความมาและอยากบอกว่าอยากจะมาหาสามราศีดังต่อไปนี้ เมษ พฤษภ กรกฎนะคะ ก็บอกว่าขอเป็นตัวจริง ขอเป็นคนสำคัญของเธอ คุณยังเป็นความสุขของเขาอยู่ สามถ้วย ว้าว ในอดีตที่ผ่านไปนะ อาจจะแบบไม่ถูกต้องประเพณีวัฒนธรรม อาจจะมีการลักลอบแอบนะคะ แอบกินกันนะคะ แอบกินกัน ไม่บอกผู้อื่น ไม่บอกผู้ใด ดูดูกันอยู่ในอดีตนะคะ ก็เป็นความสุขแหละนะคะ ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้ อยู่ไกลกัน ใครบางคนอาจจะส่งข้อความข่าวสารไม่ได้ เพราะน่าจะมีเป็น energy แบบ ไม่ได้เข้าโซเชียลเดิมอะ แต่บางคนอาจจะติดต่อสื่อสารได้เพราะแปดไม้เท้า มีใครจะได้ส่งข้อความมาแล้วว่า เดี๋ยวจะมาหาตอนกลางคืน เดี๋ยวจะมาหาตอนที่เคยนัดเจอกัน ความรู้สึกท่วมท้นหัวใจเลยนะคะ Queen of Chalice นะคะ แสดงว่าเขารักคิดถึง ต่อไปนี้ไม่อยากจะใช้ความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นแล้ว อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เลย ไม่อยากจะนิ่งเงียบ เขาบอกเขาเหงา ตอนที่อยู่ห่างกับคุณ นึกถึงแต่รูปของคุณ นึกถึงแต่รูปร่าง นึกถึงแต่ อะไรก็แล้วแต่ที่เคยทำด้วยกันกับคุณสองคน โอ้ มันดีมากเลย มันสุดยอดเลยนะคะ แสดงว่าเป็น energy ที่เคมีเข้ากันสุดๆเลยนะคะ ชาวราศีกัน เขาบอกว่ามีคนที่อายุน้อยกว่าด้วย ส่วนใหญ่คนที่อยู่ในคลิปนี้ถ้าเป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่า ผู้ชายอายุน้อยกว่าคุณเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าเขาพร้อมมอบความรักพร้อมจะเลือกคุณเลยนะคะ มีราศีพิจิก ราศีกัน คนที่คบเด็ก คนที่ได้กินตับเด็กนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากจะเลือกคุณเป็นภรรยาแล้วนะคะ สิบเหรียญ เขาบอกวุฒิภาวะเขาพอแล้ว เขาเบื่อ เขาเบื่อกับการที่ต้องไปเสาะแสวงหาอะไรแล้ว เขาเบื่อ เขาไม่อยากเป็นโสดอิสระแล้ว เขาอยาก เขาอยากจะมีเมียสักทีนะคะ เขาอยากจะมีเมียแล้วล่ะ คนคนนั้นก็เป็นคุณนั่นเองนะคะ มาดูต่อเลยนะ มีการแบบอยากชัดเจนนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเซ็ก อยากมีความมั่นคงจ้า อยากอยู่บ้าน อยากที่ห้องด้วยกัน รอคอยมาเนิ่นนานแล้วนะคะ มีแรงดึงดูดที่ทำให้เขาและคุณไปจากกันไม่ได้เลย คิดถึง เวลาอยู่ด้วยเรามีความสุข เป็นอะไรที่อยู่ในใจเสมอมาเลย ไม่เคยลืมเลือนเลย คือการกลับมาครั้งนี้มี energy ที่แบบว่าใครบางคนจะได้เปิดตัวแล้วล่ะค่ะ เขาจะกลับมาเลือกคุณจริงๆจังๆแล้วล่ะ บางคนก็จะได้อยู่ด้วยกันเลย บางคนก็จะเปิดตัวว่านี่สามีภรรยาเขา มีการตัดสินใจกระทันหันด้วยนะ กระทันหันแบบว่าปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ ปุ๊บปั๊บสละโสด กระทันหันเลยนะคะ การกลับมาครั้งนี้เป็นอะไรที่บวกสุดๆเลยนะคะ The Star เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยและสบายใจมีความสุขแต่เคมีเรื่องความสัมพันธ์ สิบแปด บวก ถ้าคุณกับเขาเคยมีด้วยกันแล้วนะ อันนี้เราคลิป สิบแปด บวก หมายถึงว่าคุณกับเขาเคยมีต่อกันแล้ว คือคุณเป็นคนที่ทำให้เขาสบายใจและความรักความสัมพันธ์นี่เคมีดีดีต่อกันมากเลยนะคะ The Sun นะคะ หนึ่งเดียวในโลกใบนี้เลยนะคะ ที่เขาตามหา เขาจะทำทุกอย่างทุกวิถีทางที่ทำให้คุณได้มาครอบครอง ตอนนี้หาทางออกไม่เจอเลยค่ะ หัวใจเขาหรือความคิดของเขานะคะ โดนมนต์คุณไปแล้วนะคะ โดนมนต์กฤษณกาลีไปแล้วจ้า โอ้แม่เจ้านะคะ พลังงานคือ energy อารมณ์แบบไฟรักปรารถนาเริ่มขึ้นคุกรุ่นนิดหน่อยก็นะคะ จะเริ่มตัดสินใจนะคะมาแล้ว คุณจะใจแข็งยังไงเขาจะไม่สนใจหรอกนะคะ เขาจะกลับมาให้ได้ เขาจะพูดอย่างไรก็ได้นะคะ มีการออดอ้อน <laughs> เอาเข้าใจ มีการออดอ้อนว่า เออ มันเหงา หนึ่งถ้วย ขอความรักเลยเถอะ ทีนี้จะไม่ได้พูดว่า ถ้าคุณทำเป็นเหมือนเย็นชาหรือว่าไม่สนใจนะคะ เขาจะพูดเรื่องความรักเลยจ้า เขาจะ เขาจะพูดเรื่องความรักเลย เขาจะไม่พูดว่าจะมาหาแล้วก็จะมานอนหรืออะไรเหมือนเมื่อก่อนที่แบบเออจะมาหา ถ้าคุณทำท่าเหมือนแบบไม่อยากให้เขามาหรือว่าอิดออดหรืออะไรแบบนี้ เขาจะพูดว่า คิดถึงรักหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันดูสวีทที่มันดูแบบเฮ้ยไม่เคยพูดเลยไม่ใช่หรอแบบนี้นะคะ เพื่อทำไมคะ เพื่อให้คุณรู้สึกว่ามีความมั่นใจว่าฉันมาง้อจริงๆนะ ฉันไม่ได้มาเล่นๆ ฉันไม่ได้อยากจะบังคับอะไรนะคะ แต่ก็แบบว่าอย่าเล่นตัวมากนะนะคะ เขามีความรักมาจริงๆ เขาไม่ได้คิดเรื่องเซ็กอย่างเดียวหรอกตอนนี้ เขาคิดถึง นะ เนี่ยคิดถึงจะตายแล้วจะคลั่งแล้วเนี่ย Tower มาเนี่ย แล้วก็สิบไม้มาเนี่ย เนี่ยถ้าไม่ยอมนะคะ โดน โดนโซ่ โดนแส้เคี่ยนเนี่ย โดนกระชากผมด้วย <laughs> โดน โดนจิกหนังหัว โดนทิ้งหนังหัวเลยนะคะ เออ นะคะ โดนทิ้งหนังหัวเลยนะคะ สิบไม้เนี่ยแบบ ตอนนี้โทรคุยหรือติดต่อสื่อสารอาจจะหลายวันแล้ว ถ้าใครที่ได้ข้อความข่าวสารก็คืออาจจะยังมี energy น้อยๆอยู่ แต่ถ้านะตอนนี้เล่นตัวหนักนะ ก็จะมีสิบไม้แบบ ไม่ไหวแล้วนะ ถ้าเล่นตัวหนักนะคะ เดี๋ยวจะโดน ไม่ได้ติดต่อมานานหรือ <laughs> ห่างไปนาน ไม่ได้ทำการบ้านนานแล้วนะคะ อยากเจอนะคะ เพื่อเรียกเปลี่ยนพลังงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ Temperance นะคะ นะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ เด็กคนนั้นเขาไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ คุณไปทำอะไรเด็กคนนั้นนะคะ หกเหรียญนะคะ ได้โปรดเธอ อย่าโกรธหรืออย่างอนนานเลย นะคะ เขาจะทำอย่างไรก็ได้ให้คุณใจอ่อนนะคะ หกไม้ ใจอ่อนนะ ต้องใจอ่อนนะคะ ต้องใจอ่อนเถอะ ยอมทุกอย่าง ตอนนี้คุณจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลย อย่ายอมทุกอย่าง ไม่อยากจะห่างไปไหนเลย จริงๆเขาก็ไม่ได้อยากจะห่างไปไหนหรอก ที่ห่างไปหรือ ห่างไปแบบต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่อยากจะห่างไปหรอกเพราะว่ามันจะเป็นก็ต้องห่างไป ก็อยากให้เข้าใจนะคะเขาบอกแบบนี้ในอดีตอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่พอใจหรือความสัมพันธ์ที่ลับลวงพรางความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นตอนนี้ขอโอกาสได้ไหมเขาอยากจะ มีความสุขแบบนี้อยากจะเลือกคุณไม่อยากจะให้เครียดนะคะช่วงนี้ในความสัมพันธ์น่ะเขาจะพยายามให้มากขึ้นแล้วกัน นะคะ The Lover เขาบอกว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่ Wheel of Fortune นะคะการได้กลับมาพบปะพูดคุยนะคะมันเหมือนว่าบางครั้งอาจจะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อย action อะไรมากไม่พูดไม่บอกหรือไม่ได้พูดอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่เวลาที่อยู่ด้วยกันหรือมีความสัมพันธ์ทางกายเนี่ยเข้ากันดีมากเลยนะคะคุณนะคะ แสดงว่า มี มีใครบางคนที่ในอดีตย้อนกลับมานะคะย้อนกลับมาเพื่อให้คุณพิจารณาเขาเป็นตัวจริงจะเหมือนว่าจะมาคลั่งคุณหนักมากถ้าคุณไม่ยอมนี่ก็แบบไม่ได้ อาจจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างเราเหมือนเล่นตัวไงเราเหมือนเล่นตัวก่อนแล้วเขาก็จะพูดความรู้สึกที่แท้จริงออกมาว่าไม่ได้อยากแค่มานอนเฉยๆก็รักก็คิดถึงนั่นแหละแต่คนมันพูดไม่เป็นคนมันแบบว่า แสดงความรักไม่เป็นอะหรือพูดคนละภาษาก็ไม่แน่ใจนะคะก็เลยไม่ค่อยเข้าใจกันหรือยังไงนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวจะตั้งหัวข้อว่าอะไรดีเนี่ย ใครใครใครกลับมาคลั่งรักเนาะ ใครกลับมาคลั่งรัก สิบแปดบวกนะ เขาขอเป็นตัวจริงโอเคนะคะไม่มีตัวสำรองนะตัวจริงคนเดียวนะคะ โอเคนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะในการรับชมคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ